สวัสดีครับ จากคลิปที่ผ่านมาเราก็ได้นำเสนอความรู้เกี่ยวกับงานก่อสร้างต่างๆ วันนี้เราก็มีงานช่างใกล้ตัวมาฝากกัน ก็คือเรื่องเกี่ยวกับปั๊มน้ำอัตโนมัติไม่ทำงาน ทั้งๆที่เราซื้อมาใช้งานยังไม่นานเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่ตรวจเช็คกับตัวปั๊มน้ำแล้วนะครับ สาเหตุก็น่าจะมาจากตัวสวิตช์ปั๊มน้ำเองครับ แต่ก่อนที่จะทำการซ่อมแซมนะครับ เราก็ต้องถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ แล้วก็มาดูว่าข้างในสวิตช์มีอะไรบ้าง ส่วนตัวเจ้าสวิตช์ที่ว่านะครับก็คือตรงส่วนนี้นี่เองนะครับ ซึ่งตัวสวิตช์จะอยู่ข้างในนะครับ แต่ที่เราเห็นนี้มันจะเป็นเพียงแค่ฝาครอบเอาไว้ ทีนี้ก็มาลองถอดดูนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็ถอดฝาครอบออกแล้วนะครับ ก็จะเห็นตัวสวิตช์ที่อยู่ข้างในนะครับ ก็คือตรงส่วนที่เป็นสีขาวๆตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ถอดสวิตช์ออกนะครับ แต่ต้องดูด้วยว่าตำแหน่งเดิมของสวิตช์เนี่ยมันอยู่ยังไงนะครับตอนนี้ก็ได้ถอดสวิตช์ของปั๊มน้ำออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาแกะดูนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงเมื่อแกะออกมาแล้วนะครับ จะเห็นหน้าสัมผัสของตัวสวิตช์ไฟอยู่สองด้านด้วยกันนะครับจะสังเกตเห็นตะกรันหรือเขม่านะครับที่เกิดจากการ spark ตอนที่สวิตช์ทำงานหลายๆครั้งครับครับ ตอนนี้เราก็เจอสาเหตุแล้วนะครับ ก็จะแก้ปัญหาโดยการใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับ มาขัดหน้าสัมผัสของตัวสวิตช์ให้สะอาดนะครับ ตอนนี้ก็ขัดทำความสะอาดหน้าสัมผัสของตัวสวิตช์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะประกอบสวิตช์เข้าด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบสวิตช์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูว่าจะใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ ใช้งานดู ครับผมโอเคครับถือว่าใช้ได้นะครับตอนนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นความรู้ช่างที่นำมาฝากกันนะครับ ไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ ขอบคุณที่รับชมครับ